ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า นันทิกขยสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง สิ้นความเพลิดเพลิน จึงจะหลุดพ้น ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นรูป ที่ไม่เที่ยง นั่นแลว่า ไม่เที่ยง ความเห็นนั้นของเธอ เป็น สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ เมื่อเธอเห็นโดยชอบ ก็ย่อมเบื่อหน่าย เพราะสิ้น ความเพลิดเพลิน จึงสิ้น ความกำหนัด เพราะสิ้น ความกำหนัด จึงสิ้น ความเพลิดเพลิน เพราะสิ้น ทั้งความเพลิดเพลิน และความกำหนัด จิตจึง หลุดพ้น เราเรียกว่า หลุดพ้น ดีแล้ว ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตร สังยุตตนิกาย ขันธวรรค พระไตรปิฎก เล่มที่ 17 ข้อที่ 51 หน้าที่ 72 อาตมาภาพนำมา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญา และการประพฤติปฏิบัติ ให้รู้ถึง รูปนามของเราว่า ที่สุดแล้วก็ตกอยู่ในสภาพที่ไม่เที่ยง เราต้องดูตัวเรา เราต้องกำหนดที่รูปนามของเรา รูปนามของเรามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เคยเป็นเด็ก เคยเป็นวัยรุ่น เคยเป็นหนุ่มสาว เคยเป็นคนกลางคน ที่สุดแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาสู่วัยชรา และที่สุดแล้วก็ แตกสลายหายไปจากโลกใบนี้ แต่ก่อนจะแตกสลายไป เราต้องใช้ประโยชน์ในรูปนามของเราให้มากที่สุดก็คือ การประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้ได้ที่พึ่งทางจิตของเรา เพื่อให้รู้สภาวะความเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ เพื่อเดินในทางที่ถูกไปสู่มรรคผลนิพพานนั่นเอง อาตมาภาพขออนุญาตพอให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญ